จุดยืนที่เดียตั้งใจเสนอตัวเองเป็นทางเลือกในการลงรับเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เพราะว่าเดียมีความเชื่อมั่นและศรัทธาค่ะว่าหนทางเดียวที่จะทำให้พรรคประชาธิปัตย์กลับ มาเป็นที่ไว้วางใจกลับมาเป็นที่หวังของประชาชนได้อีกครั้งหนึ่งก็คือการทำจุดยืนการเมืองและการทำอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ให้กลับมาชัดเจนเพื่อเป็นทางที่หวังแล้วก็เป็นได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งค่ะ อนาคตของพรรคประชาธิปัตย์ณวันนี้มันไม่ได้อยู่ที่มือของใครเลยการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงของพรรคประชาธิปัตย์จะเกิดขึ้นได้จริงนั้นก็อยู่ในมือของพวกเราทุกๆคนค่ะเพราะฉะนั้นเดียอยากจะขอโอกาสให้ในวันพรุ่งนี้ในวันที่เก้าขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกๆคนได้เปิดโปรดโอกาสเอ่อได้โปรดเปิดโอกาสให้กับตัวเดียได้เข้าไปแข่งขันได้เข้าไปต่อสู้ในการลงรับสมัครเลือกตั้งหัวหน้าพรรคค่ะตั้งแต่ในการที่จะผ่านมติโหวตนะคะสามในสี่ในการยกเว้นคุณสมบัติเพื่อให้เดียได้เปิดทางได้เข้าไปสู้ในการแข่งขันเลือกตั้งหัวหน้าพรรคและอย่างที่เดียได้พูดไปในคลิปนะคะว่าการให้โอกาสครั้งนี้มันไม่ใช่เพียงการให้โอกาสเดียในการเลือกตั้งแต่มันเป็นการให้โอกาสพรรคประชาธิปัตย์ที่จะได้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงเพื่อเติบโตต่อไปในอนาคตค่ะ เดียไม่ได้เคยคิดว่าเดียเทหมดหน้าตักหรืออย่างไรนะคะแต่อย่างที่บอกว่าเดียก็มีความฝันในการเมืองแบบนี้และเดียก็เห็นว่าสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์เราต้องพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งที่ผ่านมานั่นเป็นเพราะว่าเราไม่มีจุดยืนทางการเมืองที่ชัดเจนเพราะเราไม่สามารถเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้มันไม่ได้เกิดเป็นเพราะเพียงแค่ปัญหาเฉพาะภายในค่ะแล้วเหนือสิ่งอื่นใดเดียคิดว่าการทำหน้าที่ในฐานะนักการเมืองหรือการทำหน้าที่ในฐานะองค์กรที่เป็นพรรคการเมืองนั่นคือการยึดโยงกับประชาชนคือการทำงานเพื่อประชาชนแต่ไม่ได้เป็นการทำงานเพียงแค่เฉพาะภายในหรือเป็นการทำงานเพียงแค่เฉพาะคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือว่าคนภายในพรรคประชาธิปัตย์เพียงอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ เดียตั้งใจและเดียก็ศรัทธาในวิถีแห่งอุดมการณ์ค่ะและนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเดียถึงเสนอตัวเองเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ดังนั้นเดียจะไม่เปลี่ยนแปลงคำพูดใดๆเดียจะไม่เปลี่ยนแปลงจุดยืนของตัวเองแต่ เดียจะขอสู้ให้ถึงที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่